มาเดี๋ยวเราเจอลุงโทนี่นะครับผมลุงโทนี่อยู่ตรงนี้พอดีนะครับ ลุงโทนี่ครับ พอดีอยากให้ด่า
ด่าอะไรอีก
พี่ที่ทำช่องด้วยกันหน่อยอะครับพอดีว่าเมื่อกี้ไปให้หมอปลาทุบมาแล้ว มันยังไม่ช่วยอะไรเลยแล้วเพจเนี่ยไม่ค่อยรันตอนนี้เขาอกหักอีกคือ
ไอสัตว์รีบตายนะไอ้เหี้ย
ได้เดี๋ยวผมจะเรียกให้เขามาให้ลุงโทนี่ด่า
บอกมันรีบตายเรียกรีบเรียกกันมา
โอเคครับ
รีบเรียกกันมา
ไอ้เอส
เล็บตีนมึงตัดมึงนะไอ้เหี้ย
อ่ะ
มีอะไรกูอีก
อ่ะให้ลุงโทนี่ด่าหน่อยเมื่อกี้โดนหมอปลาทุบไปแล้ว
อ่ะวันนี้อะไรมาให้กูยอมหมดแล้วอ่ะ
ทำไมอกหักไอสัตว์ก็มึงดูสภาพมึงตอนนี้ไหมไอ้เหี้ยมึงอกหักกูเชื่อว่ามึงอกหักถ้าสภาพแบบนี้ไอ้สัตว์การที่มึงอกหักหรือไม่อกหักมึงอย่าไปแสดงออกให้คนรู้น้ำขุ่นไว้ข้างในน้ำใสไว้ข้างนอก มึงควรจะทำตอนเนี้ยต่อหน้าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยให้มันมีความสุขกับมันกับงานไอ้หน้าหีควยไอ้สัตว์อกหักหรือไม่อกหักมึงอย่าไปแสดงออกให้คนรู้น้ำขุ่นไว้ข้างในน้ำใสไว้ข้างนอกมึงควรจะทำตอนเนี้ยต่อหน้าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยให้มันมีความสุขกับมันกับงานไอ้หน้าหีควย ไอ้สัตว์
เอสหำทองคำเคยได้ยินไหมฮะ
ไอ้สัตว์หำทองคำไอ้เอสไอ้สัตว์ไอ้หน้าหีใครมีที่ไหนไอ้สัตว์เขามีแต่ลำไย
ไห
ไหทองคำ
นี่มึง
หำทองคำพ่อมตายหน้าหีมีที่ไหนล่ะไอ้สัตว์
มีอยู่ตรงเนี้ยครับ
เว้ยเหี้ย พวกมึงนี่นะปัญญาอ่อนนับว่าปัญญาอ่อนและไอ้สัตว์ กด subscribe กดกระดิ่งไอ้หน้าหี